หันธรรมยังปาลาสุตตคาทายโยพนามาเส ภา
ภาลา
ลาเวปัญจขันธาขันธ์ทั้ง
เวปัญจขันธา ขันทั้งห้าเป็นของหนักเนอ
เป็นของหนักเนอ
ภารา
ภารา
โรจะบุคโล บุคคลแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาลาทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกภาลานิเคปนังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิขิปิตวาคารุงภาลังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วอัญญังปาลังอนาทิยา
ทาง
ทั้งไม่หยิบช่วยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสามูลังตันหังอภุนหาก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งลากนิชาโตปรินิพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ